พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก พระเจ้าทรงเน้นให้มีการแสดงออกถึงการกลับใจอย่างชัดเจนในชีวิตทั้งภายในและภายนอก ไม่มีการเสแสร้ง แต่คริสตชนที่ยังรักแต่ตัวเองก็จะยังมีการแสดงออกเพียงเพื่อรักษาเกียรติยศชื่อเสียงของตัวเองเท่านั้น การทำแบบนี้จึงเป็นเหมือนประชาชนอิสราเอลที่ไม่ยอมเผยถึงบาปที่ทำ เพราะยังไม่ได้เลือกทางของพระเจ้า พวกเขามีแรงจูงใจในการทำตามแบบเดิม และหลงคิดว่าตนเองนั้นชอบธรรมแล้ว แต่พระเจ้าไม่ยอมรับแนวทางนี้ เพราะพระองค์ทรงปรารถนาให้พวกเขาทำตามที่พระองค์ตรัส เพื่อจะสามารถกลับมาใกล้ชิดพระองค์ได้อีก ทุกคนต้องนบนอบเชื่อฟังพระเจ้า ไม่ใช่เชื่อฟังมนุษย์ รวมทั้งเขาต้องภาวนาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าในการสำรวจและพิจารณาตนเอง เพื่อจะไม่หลงคิดว่าตนเองทำดีแล้ว คริสตชนต้องระวังอย่าหลงดีใจไปกับการมีชื่อเสียงหรือคำชม จนอาจคิดหรือยกย่องว่าตนเองกำลังทำดี แต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นในสายตาพระเจ้า พระเจ้าปรารถนาให้ประชากรของพระองค์ ต้องมีกิจการแห่งการชดเชยใช้โทษบาปที่สอดคล้องกับการปฏิบัติต่อเพื่อนพี่น้อง เพราะการกลับใจต้องมาจากจิตใจที่จะส่งผลออกมาด้วยกิจการดีที่จริงใจ ไม่ใช่ทำอย่างที่พระคัมภีร์กล่าวคือ ตั้งใจจำศีลอดอาหาร แต่ยังทำสิ่งที่เป็นการแสวงหาผลประโยชน์ มีการทะเลาะเบาะแว้ง หรือปฏิบัติสิ่งที่เป็นความอยุติธรรม เพราะพระเจ้าไม่ทรงปรารถนาเพียงการแสดงให้คนเห็นแค่ภายนอก แต่ในจิตใจยังหวังผลประโยชน์ การจำศีลอดอาหารสำหรับคริสตชน จึงต้องเป็นการทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เป็นวันที่จิตวิญญาณภายในได้รับผลแห่งความเป็นทุกข์ใจจากการทำบาป และมีการเป็นทุกข์ถึงบาปอย่างแท้จริง เพราะพระเจ้าทรงต้องการให้มีกิจการแห่งความรัก มีความตั้งใจที่จะลดความจองหอง ความโลภ และความปรารถนาชั่วร้ายทั้งหลาย พระเจ้าทรงพอพระทัยให้เราเลิกทำการบีบบังคับ หรือการเอาเปรียบ แต่ให้มีความเมตตากรุณา คริสตชนจงอย่าเป็นคนที่ดูเหมือนสุภาพกับพระเจ้า หรือทำสิ่งต่างๆที่เป็นเพียงการแสดงหรือการเสแสร้ง แต่ไม่มีความจริงใจเลย เพราะเมื่ออยู่ลับหลังผู้อื่นกลับมีท่าทีต่างไป และยังเป็นคนมีใจมักใหญ่ใฝ่สูง หรือแสวงหาแต่เกียรติยศศักดิ์ศรี สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ พระเจ้าทรงยืนยันว่าผู้ที่ดำเนินชีวิตในหนทางของพระองค์ จะเดินในความสว่างและพบอัศจรรย์ในชีวิต ดังที่พระองค์ตรัสว่า แผลของท่านจะหายอย่างรวดเร็ว และท่านจะทูลขอ และพระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงตอบ วันนี้ให้เราภาวนาว่าในเทศกาลมหาพรตนี้ ขอพระองค์โปรดส่องสว่างจิตใจเรา เพื่อนำเราไปสู่การกลับใจอย่างแท้จริง
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด